สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับ,บเบ่าแหล่เคยลาบีบีเอลนะพ่อเหมยพี่น้องนะเมื่อนี้กับเบ่าแหล่ก็ได้ดขี่รถเข้ามาสวรรค์เนานะมาหับน้องน้องหล่ามาติไทยพ่อเมยพี่น้องเลยมาเมื่อนี้กับเบ่าแหล่ก็เห็นเด็กน้อยเนาะเห็นเด็กน้อยสองคนนั่นแหละเก็บกระป๋องอยางเป็นสองสามกิโลเ,เลยเบ่าแหล่เลยจอดถามจอดสัมภาษณ์เบื้องเวพี่นะ้องเลยตอนนี้เพื่อนกำลังย่างไปหาหมูผูหมูเพื่อนไปแล้วพ่อเหม โอ้โหแม่พี่น้องเลยมาก็เห็นน,นะนะโว้พกหลา่าไปใช้พุกหล่าเนี่ยฮะไม่ใช่ละ่ละเ,เออไอ้คอถามโมมียังดอกไอเห็นเจ้าหยางมาแต่หลักแปดคุณบ่เกือบเกือบจนขาดไ้วยพอยพี่น้องยังยัเกือบขาดปะเปราเนี่ยเก็บไปยังไหนล่ะเนี่ยเ,เออเ,เอาไปขายป่ะได้โมเกือบใหม่ไอชื่อเกือบใหม่ไห้นี่ได้กูว่า ก็เห็นช่องคนเปล่ามาลงมาว่ากันนี่แหละนี่ลงมาอย่างมาว่ากันนี่ยันหลดนะลงมาพี่ลงมาพี่แหละลงมาพี่ปอตไอ้เบิ้งเนี่ยรู้มียังไงนะไอ้เบิ้งเนี่ยมียังไงพี่แหละลงมาพี่เออยันหลุดก็มุดเข่าของเฮียนมาครับเข่าของเฮียนเด้อไอ้ถามเนี่ยเด้อเจ้าไปใช้แต่เจ้าอ่ะเนี่ยมาแต่เฮือนบ่ เอานางลงละนางลงนางลงไอธยิฐามเนี่ยเออนางลงละนางลงกันเกือบพี่วะนะเออมาในเบาเล่ก็มาเอาน้องชายเนาะอาสบายดีน้องชายสบายดีมาแต่ไทยพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เบลเล่ก็ตอนไปเห็นสองคนฝนหยางเก็บกระป๋องบัดมาบัดเห็นฝนหยางคนเดียวว่า Long thì ai bừng nữa lạ, thì ai bừng đâu. thì long đó Ờ. là nó khai chứ lại đây là này. gần vợ, Và Má, nàng lông lạ, nàng ai chỉ than gì Cho dù bàn này là đông là khăm ไปไปเก็บกระไพละไปเก็บกระปองกระไพหนังลงนั่นแหละเออ,เอ,อหมูไปใช้อะไรหมูหมูไปเฮือนลอเอนลยเออที่ขายนี่ยังมูหูว่ะจะได้เท่าไหร่นั่นบอเอาบ่อใช้เอาเงินให้ล่ะเอาบอใชเอาเงินให้าอ้าชี้ท้าก่อนจะได้ได้เท่าไหาาาร่สมุดจะได้อสมุดขาเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหรเอา้อ <laughs> เอา น้องอยู่จะคนล่ะอ,อยู่เพื่อนคนหนึ่งบ่มีพอ่อมีแม่ข้างในบ่พ่อแม่บ่มีพ่อได้จ้ะแม่ก็ตายพ่อก็ตายตอนนี้อยู่น้ำนพายสละตอนอยู่กับพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเฮ็ดเบี้ยยัง,ง<ะ>ล่ะฮะจะเป็นบริมิแนลแนล,ล่นรถแล่นรถยังรถชานนี่โอ้โอ ปลากระดุดดดดะพี่นาะงเดดเลยพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ก็เออไปเก็บข้อมือบ่ล่ะเนี่ยโอ้บวกลานยันงเขางเฮียนอยูบ่บ่ล่ะเนี่ยเอาบดเกิดไปใช้กงเฮียนเกิดไปจีบ่ล่ะลูกปศน้ยายบาี่บ,หบ,หบห่หล่ะปศปพศมาบดชองกิ่งนะปศนิยายนี่บ่เกิดนะใช่หรือได้เกิดใหม่บ่ล่ะโอ้ได้ภูอขาบ่กระหน่ำเงินอยู่ใช้หาเงินนะ ไเบ่งหาลอยใช่ใช่เบิ tá, tá, illing, ่งดูโอ eh ้มีลายอยู่พอมันพี่น้องเอ้ยเยียนอยู่สั่นไดล่ะเออพี่งับคำว่าหอมมีบังหล่ะงับคำว่าหอมมีมันแดดเอ้าอายกับแดดทีกันเอเลยใส่เกลือใส่ก้อนเกลือนะโอ้แลาหน้าจงสารเลยพี่น้องเอ้ยเออไอ้น้องจะมีจะคนเหรอไอ้น้องจะมันจะโมมีผู้เดียวบ่

น mm um. pues mm ิ้วเบลล์ส <canal> yeah. yeah. <uch la> ิบ <canal> ม okay. mm ึง hmm. มันคลายได้ยี่บ่เนื้อเก็บกับเก็บเด้อหมดละเด้อะเป็นหลักของเขาเด้อล่ะเด้อกำเก็บเอาอันนี้กับไอ้กับเบวาเนี่ยเนาะบวาเขาบป็หลักของเขาฮะนะถ้าไปหลักยังบรรจับได้บนใส่โทษดเลยเขาติดคุกเนาะเนาะปรดมเนาะติดคุกบปล่ยันเพื่อนหายเลยอืมยันเผื่อนหายเพื่อตีอะไรเขากระเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ ก็งแน่แน่ก็งแน่หน้าตาหล่อหล่อซะด้วยเอาบอวดำชิให้น้องผมจะได้ล่ะเงินชื่อมานเกีนยวกับรายเงินสำนีเอาให้น้องผมเชาวพันไปให้น้องผมเชาวพันนะให้สามสิบใะ่ไหมให้น้องผมเชาวพันก่อนเกือบชี้ห่ออยู่วะเกิอบประมาณเท่าไรล่ะเดี๋ได้เกิอบใหม่ไปล่ะเกิือบมีวันเช่าพันวันเช่าประทันธ์เลยเกิอบเคยเก่ากับเป่าเล่ก็เคยซื้อกับเป็นร้อยอผู้เด่น ว้าวดังๆเด้อล่ะเด้อยัน FC บ่ได้ยินเออไอ้น้องเฮาบ่มีนาะล่ะเนาะเจ้าเนาะให้ถามคืนเด้อนายังตะกร้าบ่มีบ่บ่เห็นห้นซื้อกินบ่ล่ะอย่างแต่ละมื้อจักกิโลนล่ะฮู้อยู่บ่เฮาก็ย่างมาแต่ละก่ไปนําทางหาเอื้อยเอื้อยอยู่ใสเอื้อย เอื้อยกเก็บคือกันหมดล่ะโอ้เมื่แมนต้องเห็นอะนน่ะบ่เสือสีเหลืองครับบ่สองคนอะไรก็แมนหมดล่ะโอ้ข้าวข้าหูดิป้าหมดละเอาเอาเงินใหนน่องได้ไหมทำเอาอริซเก็บโนบเอาก่อนละโนบเอาก่อนเออโนบเอาก่อนละเออซื้ออันซีนี้กินน้องยันเอาเออใช่ผ้าดำดิ เบิกหน้าบาดำก่นอน yeah, รอได้บาดำก่อนคนก็นมาแต่ไทายใจบุญอย่น,น,นี้พอ่อแม่พี่น้องเลยเออเอาบักหล่าชมชนได้เงินนี่ชิ้พี่ชื่อไงเบักหล่าฮะอยากชื่อยังชุมชนในใจบักคำอ่ะนะในใจน้องอ่ะชื่อยังชื่อนาอยู่นากินบ่ซื้อยังล่ะเบาโรดแบบน้องอยากไปซื้อ,อยังชมุนนะเอาไปโรงเรียนอ๋อเอาไปโรงเรียนเนาะ บักลาซื้อยังเก่อเม่ล่าสื้อยังกซื่อตาซื้อตังโอ้สื้อตางสืตตาก็ฮักบ่จังบาดลดำนะคือคนลรงงอยู่กอานอนลงบาลดำสื่อย่างข้อเทือนประมาณจะงงแลล่ะ บ่แเต่ละมือนนน้องลาอย่างคือมือแต่ละเขานะจังโมงหาจังโมงอย่างอ,าอืมกะโมงกโมงห้าจโมงหาจองเกบโมงสิบสองโมงกินข่าวกินน้ำเบ่น้องหลานกินข่าวเ้ยกินข่าวเศ้าแลวโอ้ข่าวเช้ากินแอย่เ้ยแข่าวเพลอ่ะเงินนี่ บมะลาเนี่ยเอาไปซื้อของกินกินน้ำตลอดเด้อชาวพันนะี่เก็บไว้แล้วก็ชาวพันนี่น้องหลาในใลี่เก็บไว้เลยแหละตัวสิบพันนี่เอาไปซื้อนื้อกินนี่นี่เออหรือว่าหาหกพันนี่เอาไปซื้อกินก็นได้แล้วไปซื้อก็ไปชาวเนี่ยเอาไหว้ด้วยเอาไว้ววไ,วไปซื้อกินโรงเรียนเด้อป้าไ่น้องนไยเบาะล่ก็มานะพกูก็เห็นพผนยางเป็น บ่ต่ำและ3กิโลพุ่นนี่พี่น้องเอ้ยถ้าบ่แลเห็นบ่ต่ำ3กิโลแล้วหัวขี้รถจักก็โดนเติบเนาะเอ้อเอามอนี่อ้ายก็สิบ่รบกวนน้องเด้อล่ะเด้อเอาเก็บใละับเงินไว้ไว้ล่ะเอาเงินไว้เอาเงินไว้เอนพี่น้องเด้อเก็บคู่มือคู่มือเนาะ พ่อแม่กัตายปะเลยพ,พี่น้องนี่ลูกอยู่กับลุงบละ่ะบ่พ่อ้าพ่อเถ้าเพิ่งไปถ่าเงิน,งนบลาบ่ครับเงินไปงอบอเอะถากันหักเพิ่นนักแลนรถจัมโบบอโอเดียกบได้เนาะชุ่ชนอันนี้ผมจพี่นอง,นองเอั à bọc lạy yang to đi đâu nè lạy hai bên mẹ lạnh yên khóc dài hai bên đôi khóc dài hai ek bunny pin nam ha gong vi đôi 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 chân nhang hoặc giai đoạn vinh ngon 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 Hvem sier NA?